กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามานะครับ เล่น Facebook ยังไงให้ถนอมสายตานะครับช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้อีกด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ใช้งาน Facebook บ่อยๆนะครับ ก็อาจจะแบตหมดเร็วหน่อยนะครับแบตหมดเร็วหน่อยนะครับแล้วก็เกิดอาการปวดตานะครับ วันนี้นะครับนายช่างจนมีเคล็ดลับหนึ่งนะครับเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่จะช่วยให้การใช้งาน Facebook นั้นนะครับประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยถนอมสายตาได้อีกด้วยนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปที่ Facebook ของเพื่อนๆนะครับพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆกดที่ขีด3ขีดนะครับมุมบนขวานะครับกดที่ขีด3ขีดมุมบนขวานะครับ พอกดที่ขีด3ขีดมุมบนขวาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆมาที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วเพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆจะเจอตัวนี้นะครับโหมดสีเข้มนะครับโหมดสีเข้มนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับให้เพื่อนๆไปอัปเดตแอปพลิเคชัน Facebook นะครับผ่าน Google Play Store นะครับให้เราอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ก่อนนะครับมันก็จะมีโหมดสีเข้มตัวนี้ขึ้นมานะครับพอโหมดสีเข้มปุ๊บนะครับเราก็ต้องกดเปิดนะครับกดเปิดโหมดสีเข้มนะครับ กดติ๊กไปตรงโหมดสีเข้มตรงนี้นะครับ กดติ๊กแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้ว Facebook ของเราก็จะเป็น สีดำนะครับ ถ้ามันเป็นสีดำนะครับมันจะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ของเรานะครับเพราะว่าเม็ดสีของสีขาวนั้นนะครับจะไม่ทำงาน มากเกินไปนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีแสงสีขาวมา เยอะเกินไปหรือเป็นโหมดปกตินะครับแบตเตอรี่จะเสื่อมเร็วนะครับยิ่งเราปรับความสว่างให้มันเยอะนะครับมันก็จะยิ่งกินแบตมากนะครับ ปรับสว่างมากกินแบตมากนะครับแบตเตอรี่หมดเร็วนะครับ แล้วก็แสบตานะครับในการใช้งานนั่นเองนะครับถ้าเราเปิดโหมดนี้นะครับก็จะช่วยถนอมสายตาของเราไปได้ในระดับหนึ่งและช่วยประหยัดแบตด้วยนะครับถ้าใครรู้แล้วก็ขอประทานอภัยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆใช้งาน Facebook ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แบตไม่หมดเร็วนะครับป้องกันแบตเสื่อมได้ด้วยนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่นายจุนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ